ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับ Nakrap gaming กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญคนใหม่ คุณอั้งนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน โหมด Adventure กันนะฮะ ตอนนี้ผมเปิดโหมด monster แบบสุดเลยนะครับ มา
ถ้าสนใจผมก็อย่าลืมไปกด subscribe ผมช่องเขาเรียกว่าอะไร ช่อง วารัตคนนั้นอีกนั้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ เรามาเริ่มตัดไม้กันเลยครับคุณนางครับ
เดี๋ยวคุณนะครับส่ง เอาเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปเลยครับ
ครับ ลิงก์ channel คุณอังเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใต้ลิงก์เลยเดี๋ยวผม ส่งมาให้ครับ โอเค มาตอนนี้เรามาตัดไม้กันก่อนดีกว่า น้องทำไมคุณวิ่งเร็วจังอะ
ก็กด2ครั้งเลย
อ๋อ ไม่วิ่งเร็วผิดปกติ แบบนะฮะ
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
ไม่ได้โกง เนี่ยจะเสกขวานอันเดียว
เหรอ มันชาร์จใช่ไหม
คุณอังนะผมให้ขวานเหล็ก
แล้วไม่ใช่คนเดียวนั่นขวาเหล็กเหรอ นี่มันที่ทำงานไม่ใช่เหรอ
คุณนะคุณจะตัดมาคุณจะสร้างบ้านต้นไม้หรือจะสร้างบ้านบนดินหรือจะสร้างบ้านใต้ดินครับ
ต้นไม้
หรือว่าจะสร้างบ้านติดกัน
ต้นไม้ดีกว่า
ตรงไหนวะ เฮ้ย
เราจะต้อง
ผมไม่ต้องคราฟละ
รอก่อน
ออดนั่นออดออดตุ๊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 ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊
คุณครับ
ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
คุณจะเอาไหน
ครับ ครับอะไรครับ
คุณจะสร้างบ้านเป็นแบบไหนครับ
หนึ่งจอผมดับแป๊บหนึ่ง มืดมืดผิดปกติแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวทางนี้
ของผมต้องรอ อันนี้เป็นเครื่องมือ แบบดำน้ำได้นานขึ้น
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิล
เอาปะ
ไม่เอาอ่ะ ครับของก่อน
เรามีกล่องครับ ไอ้กล่องครับอะของเราอะ
ผมไม่เอาครับคุณเพราะในมือผมมีอะไรอยู่ด้วยมองเดี๋ยว ใช่ กินแป๊บหิว ผมมาสร้างบ้านบนภูเขาตรงนู้นนะไปแล้ว ออดออดไม่รอคนไม่ตามเองอะ
อย่า โอ้ย โอ้ยดำน้ำ
ตืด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 
ไม่ต้องเข้าน้ำช้า ผมจะไปสร้างบนภูเขานู่น
สร้างบ้านลอยฟ้า
ต้องต่อขึ้นไปข้างบนเลย แล้วตอนลงมาเราจะทำยังไง
บันไดงูไง
นี่ไง
ถ้าทุกคนเห็นผมเงียบไปคือผมเจ็บคอนะ
นั่นไง
เรามาเริ่มกันเลยมาเริ่มสัก วางผิดจุดเลย ไม่เป็นไรครับเรารวยไม้ครับ เอาไปได้ฮะมา เราสร้างป้อมมันดีกว่า สร้างป้อมยิงคุณอัง สร้างป้อมยิงคุณอัง เลย นะครับ เราครับไม้ให้หมดเลยดีกว่า เฮ้ยคุณอังผมล้อเล่น คิดว่าผมจะยิงคุณจริงเหรอ อันเซิร์ฟผมเนี่ยผมเลือกโหลด map มาใหม่มาเอามาเข้าเซิร์ฟอื่นกันเนี่ย
กระโดดอะ อย่าเล่นเซิร์ฟนี้เป็นแบบ
มาเถอะ คุณอยากไปกดตรงไหนนะคะเข้ามา เดี๋ยวสิเข้ามาสิ ตืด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  ตืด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 
มาแล้วมาแล้ว
ตืดตืดตืด
ข้างล่าง
บางระจันบางระจันบางระจันอาจเป็น บางระจันบางระจันบางระจัน
ไม่รู้เลยเหรอว่าใครกำลังลงมาข้างล่าง
เอาดาบไปเลยชาบเนตชาบเนต เอาดาบไปเอาดาบไปเอาดาบไปเอา
อยากเล่นดาบทองด้วย
งั้นเราก็จะกดที่30แล้วเราก็จะเลื่อนคันโยกที่โหมด ซอมบี้ skeleton silver spider แล้วกันนะ
ว่า เอาแล้วนี่มัน arena นี่หว่า
ก็30
arena นี่หว่า
ก็เปิด monster แป๊บ
arena นี่หว่า
ไทย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกระตุก
การใช้พวกในการสร้าง
โยกแล้วก็
มันจะแหลกแป๊บเดียว
กด โอเคเราไปกันดีกว่าคุณอังโอ้ยแหลกมาก จะ
ไฟเดอร์เคตามหลังคุณอยู่
ไหน
ตามหลังคุณอยู่
ช่วยตีหน่อย
อูวิชก็เหมือนกันวิช มันจะ10 บาท ไม่แหลกมาก โอ้โหเข้ามาหาเรื่องครับ
ฆ่าให้หน่อยดิ มาผมมาช่วยแล้ว
ไม่ได้แค่นั้นเอง ยัง
โอ้โหแหลกมาก
ไอ้แหลกโคตรแหลกเลย
เอา monster หายไปไหนอ่ะ ไม่ใช่ แล้ว
ไม่เป็น
หลุดเลย
ไม่ได้แบบกระโดดนะ ใช้สมาธิในการ อันนี้มันฆ่าไม่เจอนะ
คราวนี้เรามาเล่นกันดีกว่า
อะวะ
มา สักครู่นะครับ ขอเปิดเพลงก่อน ไม่มีเพลงน้ำมันไม่มันนะแป๊บหนึ่งผมขอออกสักครู่นะครับ
พุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว นี่เราจะเคี่ยว ร้องถูกปะวะ
คุณจะเคี้ยวอะไรอ่ะ
จะเคี่ยวข้าวให้หมดถุงเลยพุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
คุณอังรอไว้ก่อนเลยนะคะเด
ผมจะร้องเพลงให้ทุกคน
ี๋ยวผมขอเปิดเพลงก่อน
พุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเมื่อนี้เรา กระเจียวกระเจียวเอามาคลุกใส่ส้ม คลุกใส่ส้มกลายเป็นส้มกระเจียวจะทำไงดีเนี่ยกินเข้า
เงียบก็ได้นะคุณ
เออะโออาเออะโออาเอ ตอนนี้คุณ Nakrap gaming มียอด subscribe แค่0 คน
ขอโทษขอโทษแต่หนูมีแฟนแล้ว เราไงพี่แค่มาตอนเธอจะมีแฟนแล้วแล้วฉันกับเธอที่ไหน
โอ้ย
เอามาจะชวนไปผับเย็นๆมารับที่หน้าเมเจอร์ ทุกคน
ตายดีกว่า
หากต้องทางมันมาเจอไอ้บาดูสิไอ้บาดูสิ
เอ้า
เธอดันมามีแฟนบางหน้าซ่อนบางคนอยู่ข้างหลังไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ สอนหลักหลักต้องเดินหาเขาเพื่อยังไงก็ไม่เจอยังไงหนูก็ไม่เจอแฟนเธอก็รักตัวเป็นเธอก็รักจริงเธอต่อไปใครเพื่ออะไรจริงแฮ จริงแค่ คิดไม่คิดไม่คิดว่าไม่ต้องเสีย
ขอเป็นแบบด่านพาครัวหน่อยนะ
ใจใช่ไหม อย่าไม่รักไม่รักไม่รักแล้วมาไม่รู้ ชูทำไร
พี่นะครับไปอยู่ข้างหลังอ่ะ สะทกสถานเลยเลย
เปเวอร์
พี่นะครับ
อัปเปอร์ วันนี้เราก็เริ่มตัดไม้กันเลยนะครับ
พี่นะครับ พี่นะครับ
ต้องส่งเป็นเซเว่น หากจน
เฮ้ยพี่นะครับทาน
ทำอะไรเหรอ
เราจะท่ามา
ทำไร ลองระวาจิบ น้ำตา
นี่มีน้ำอยู่
เซนแม่ข้างทางไปฟิตเนส ไอ้บ้าดูซีตามผมมาเร็ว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  มาซ่อนบางคนอยู่ข้างหลังไปนู้นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอดารายสอนรักนะคุณนะคะ ยังไงเขาก็ไม่เจอยังไงก็คงไม่เจอแฟนเธอก็ต้องอะไรแฟนเธอก็ต้องอะไรจริงค่ะหนังไฟเหรอ
มาดิ
จริงค่ะ ไอ้ว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องเสีย
ตายเลย
มันไม่รักไม่รักไม่รักแล้วว่าไม่รู้ ชูทั้งรัก
ผมเล่นพายเรือซอมบี้ดีกว่า
เต็งปะเต็งปะ ปะเต็งปะเต็งปะเต็งปะปะเต็งปะ
ป๊อกกี้ป๊อกกี้ป๊อกกี้เป๊ะเวอร์
ปะเต็งปะ เวอ ร์
ป๊อกกี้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 
อัปเปอร์เวอร์
ป๊อกกี้ป๊อก
อีเอ้ย คราวนี้เราก็มืดมากเลยแต่ผมมองอย่างนี้นิดน้ำจุ่มมันจะมองไม่เห็น ถ้าผมไม่ปักท็อต
ใครชอบผมบ้างจ้า จ้า จ้า ใช่ไหมครับ
ตืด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 ไม่คิดไม่คิดไม่คิดว่ามันต้องเสีย ไปใช่ไหม ตอนนี้ผมเจอลาลาลาวาแล้ว ช่วงทางลาย ไม่คิดไม่คิดว่ามันต้องเสีย ใช่ไหม ไม่ว่าไม่รักไม่รักมันจะต้องรู้ ลาย เป๊ะเวอร์เป๊ะเป๊ะเป๊ะอัพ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  เออ สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะ